เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมนี่ ให้หน้าหนึ่งนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร อยากสินำเสนอนะครับนั่นก็คือข้าวเหนียวหอมผกามาศครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ของเราครับผมนี่เนาะ บุ้ยแก่คักแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ ได้เวลานะครับผมในการเกี่ยวเที่ยสิได้เกี่ยวครับพี่น้องครับนี่เนาะ อ่าทาบุญกฐินแล้วครับพี่น้องครับนี่ก็เลยรู้สึกว่าสิขอบแน่จักหน่อยนะครับผม อันนี้ครับก็เลยให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งบรรยากาศนะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับก่อนที่จะไปดูนะครับว่า รถเกี่ยวของเพิ่นได้ สองให้หน้าแล้วทั้งพุ่นครับผมนี่เนาะ สำหรับข้าวเหนียวหอมผกามาศของเรานะครับผม เฮาจึงไปเบิ่งกันนะครับว่าหลังจากที่ ทำการเกี่ยวแล้วนะครับผม มันนี่เป็นจังไดนี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยหมากแดงองตรงเลยทีเดียวนะครับผม หอมผกามาศนะครับข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ของเราครับผมนี่เนาะ นี่เอาให้พี่น้องป้องไปนะครับ ได้เบิ่งกันชัดๆครับผมสำหรับลักษณะของดวงครับผมนี่ ปุ้ยนี่แดงองตรงเลยทีเดียวนะครับ มาเบิ่งทั้งนี้ครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งครับผมพี่น้องครับนี่ปาดติโต แดงจึงคืงเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ทางนี้ครับผมนี่เนาะ เป็นปุ่มเป็นงนครับผมพี่น้องครับนี่ ปุ้ยครับเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยครับผม เอาสำหรับตอนนี้นะครับอ่าหลังจากที่เกี่ยวแล้วนะครับเต็มอุ้มแล้วนะครับเม็ดสิเป็นจังไหนนะครับผม ซึ่งมันสิงามนะครับผม คืออยู่ในไฮ่นาแบบนี้บ่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะเอาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมนี่เนาะ ผมอยู่เทิงรถเกี่ยวครับพี่น้องครับนี่เนาะ ก่อนเฮาสิมาเบิ่งเข่ากันนะครับผม ว่าลักษณะของเมล็ดนะครับข้าวเหนียวหอมผกามาศของเราเป็นอย่างไรนะครับเอาเบื้องต้นให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งนะครับผมนี่ ภาพมุมสูงครับสวยงามเป็นอย่างมากนะครับผมนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับผมนี่เนาะก็ได้ไป สามส่วนนะครับในหาส่วนเนาะ เอาบาทที่นี่เฮามาเบิ่งนะครับผลปรากฏว่าสำหรับตอนนี้ เขาเฮานะครับกะเต็มอุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสียวไปเทครับก่อนเสียวไปเทนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร ก็เลยขึ้นมาเบิ่งนะครับผมสำหรับ เมล็ดของข้าวข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่นะครับที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมผกามาศครับพี่น้องครับนี่ปุ้ย เม็ดมีแต่แดงองค์ตรงเลยทีเดียวนะครับผมนี่เนาะ ข้าวเหนียวนาปังพันธุ์ใหม่ของเรานะครับที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมผกามาศครับ ลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดีนะครับ ความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับพี่น้องครับนี่เนาะ ที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ หลังจากที่นำไปสีแล้วนะครับ ผมนำไปนึ่งแล้วนะครับ เหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ เหมือนกับข้าวกขหกเลยทีเดียวนะครับ เอาจังใดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ ท้ายสุดสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับ อยากจะได้ข้าวเหนียวนาปรังสายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมผกามาศนะครับ ผมนี่เนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง นะครับ แล้วก็ ศูนย์ หก ห้า ครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับ เอาจังใดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปพร้อมกับเมล็ดข้าวสวยๆนะครับ สายพันธุ์ที่มีชื่อว่าหอมผกามาศนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บุ้ย เป็นตาสอนให้ครับผม ข้าวเหนียวหอมผกามาศของเรานะครับผม